ครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่5ครับเป็นตัวอย่างที่5นะครับ เป็นเคสที่เป็นบ้านของนายกรสุขสะอาดนะครับแล้วก็เป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้2ชั้นนะครับ ชั้นล่างเนี่ยมีพื้นที่ประกอบการค้าอยู่ด้านหน้าที่ต่อเติมออกมานะครับ พื้นที่เนี่ยมีใช้ประกอบการค้าภาคสนามไปวัดมาได้32ตารางเมตรนะครับแล้วก็ที่เหลืออีก80ตารางเมตรด้านหลังเนี่ยก็จะชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่อาศัยนะฮะแล้วก็ชั้นบนก็เป็นที่อยู่อาศัย80ตารางเมตรนะครับเป็นที่อยู่อาศัยหลังอื่นของนายกรนะครับ อยู่ที่รหัสแปลง 01A 010 นะครับเนื้อที่คือ1งานนะครับมาดูครับว่าบันทึกมันกันอย่างไรบ้างครับ ครับ แปลงที่5ครับของนายกรนะครับก็คือ 01A 010 ครับ คลิกเข้าไปครับเมื่อค้นหาแปลงที่ดินมาแล้วดูราคาประเมินนะครับว่ามีครบหรือยังหากมีราคาประเมินครบเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มบันทึกการใช้ประโยชน์ได้เลยครับ ครับส่วนนี้นะครับอาคารในที่ดินแปลงนี้ใช้ประโยชน์หลายประเภทนะครับในตัวสิ่งปลูกสร้างเพราะฉะนั้นเราจะเลือกประเภทที่ดินคือการใช้ประโยชน์หลายประเภทให้ดูจากสิ่งปลูกสร้างนะครับว่าสิ่งปลูกสร้างที่อยู่บนที่ดินแปลงนี้มีการใช้ประโยชน์กี่อย่างหากมีการใช้ประโยชน์มากกว่า1อย่างให้เลือกการใช้ประโยชน์หลายประเภทนะครับ โอเคเลือกการใช้ประโยชน์หลายประเภทครับ ใช้เองนะครับแล้วก็บันทึกครับเสร็จแล้วกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับการใช้ประโยชน์หลายประเภท เพิ่มสิ่งปลูกสร้างครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับบ้านเลขที่3นะฮะบ้านเลขที่33ครับ หมู่1นะครับเป็นลักษณะเป็นบ้านพักอาศัยครับ แล้วก็ครึ่งตึกครึ่งไม้นะฮะ1หลังนะครับ2ชั้นกว้าง นะครับกว้างคูณยาวเนี่ยเนื่องจากภาคสนามเนี่ยเขาบันทึกมาเนี่ยมันเป็นตารางเมตรเห็นไหมครับเป็นตารางเมตรเราจึงไม่ต้องใส่กว้างคูณยาวก็ได้นะฮะเราใช้วิธีการใส่เป็นตารางเมตรเลยนะฮะโดยเอาเนื้อที่ตารางเมตรที่เขาวัดมาได้เนี่ยมารวมกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ80นะฮะบวกอีก80นะครับแล้วก็บวกอีก32เท่ากับบ้านหลังเนี้ยเนื้อที่ทั้งหลังเนี่ย 100% ก็คือ192ตารางเมตร เราก็มาบันทึกครับแทนที่จะใส่เป็นกว้างคูณยาวแล้วก็ใส่เป็น192ตารางเมตรนะฮะ อายุอาคารครับ10ปีครับบันทึกเลยครับ เมื่อเซฟเสร็จปุ๊บการใช้ประโยชน์ในสิ่งปลูกสร้างจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเราเลือกที่ดินไว้เป็นการใช้ประโยชน์หลายประเภท การใช้ประโยชน์ของสิ่งปลูกสร้างมันจึงไม่แสดงนะครับมันให้เราเพิ่มเองครับเพิ่มครับเพิ่มการใช้ประโยชน์ครับ ส่วนที่1ครับใช้เองครับส่วนที่เป็นพาณิชย์นะครับก็คือตรงที่ขายของชำนะครับ32ตารางเมตรนั่นเองแล้วก็เลือกเป็นอื่นๆครับอยู่ที่ชั้น1นะครับเนื้อที่32ครับเหมือนเดิมครับกว้างคูณยาวไม่ต้องใส่ตรมเลยก็ได้นะครับแล้วเราก็ใส่หมายเหตุไว้นะครับให้รู้ว่าบริเวณ32ตารางเมตรเนี่ยทำอะไรขายของชำครับ ขายของชำนะฮะ แล้วก็บันทึกไว้ ครับเสร็จแล้วครับส่วนที่2ครับคือส่วนที่ใช้อยู่อาศัยนั่นเองก็คือส่วนที่เป็นชั้น1และชั้น2นะครับใช้เองแล้วก็อยู่อาศัยเป็นอยู่อาศัยหลังอื่นนะครับเนื่องจากว่าไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับบ้านหลังนี้ก็จะกลายเป็นที่อยู่อาศัยหลังอื่นครับ อยู่ที่ชั้นที่ไหร่เนื้อที่ที่เราจะก่อก็อยู่ที่ชั้นที่1ครับชั้นที่2นะฮะเนื้อที่เท่าไหร่ครับเนื้อที่ก็จะอยู่ที่80บวก80ครับได้160ตารางเมตรก็คือบริเวณที่ใช้อยู่อาศัยนั่นเองก็คือตรงนี้ส่วนสีส้มนะครับ160ตารางเมตรตรงนี้นะครับเราก็มาใส่ครับ160ตารางเมตรครับใช้อยู่อาศัยครับ อยู่อาศัย หลังอื่นครับ อยู่อาศัยหลังอื่นครับบันทึกครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วเราก็ใส่รูปภาพครับใส่รูปภาพเราก็ใส่รูปภาพครับเป็นภาพของบ้านที่เราไปเดินสำรวจมาเจอนะครับว่าเป็นบ้านหลังนี้ ครับใส่เรียบร้อยนะฮะบันทึกครับ เราสามารถใส่รูปภาพได้มากกว่า1ภาพนะครับเพิ่มรูปภาพครับส่วนที่ประกอบการค้าครับเขาขายอะไร นะครับ แล้วก็บันทึกไปครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมฮะรูปภาพก็จะใส่ได้มากกว่า1ภาพเราสามารถเน็กไปได้ดูได้ครับ โอเคแล้วก็ปิดไปครับเมื่อสร้างสิ่งปลูกสร้างเสร็จนะฮะ เราก็กลับมาที่การใช้ประโยชน์ของที่ดินครับตัวสีแดงขึ้นแล้วนะฮะตัวสีแดงขึ้นแสดงให้เห็นว่าบ้านหลังนี้นะครับที่ใช้ประกอบที่ใช้ประโยชน์หลายประเภทเนี่ยจะต้องมีเนื้อที่อยู่ที่24ตารางวาครับเราก็ใส่ครับ0ครับ24ตารางวาตามตัวหนังสือสีแดงครับแล้วก็บันทึกครับ ทีนี้ที่ดินที่ใช้สร้างและบ้านหลังนี้ใช้เพียงแค่24ตารางวาแต่เนื้อที่มันยังเหลือครับเพราะว่าเนื้อที่มัน100ตารางวานะเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือครับเราจะใช้เป็นบริเวณบ้านรอบๆนั่นเองนะก็คือใช้เป็นที่อยู่อาศัยหลังอื่นครับเราก็จะเลือกเป็นที่อยู่อาศัยหลังอื่นครับ ใช้เองครับบันทึกนะฮะสังเกตว่าโปรแกรมจะทำการทอนเนื้อที่เองนะครับว่า ส่วนที่เหลือเหลือเท่าไหร่นะครับเรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นในเคสนี้ครับก็จะเสร็จนะครับของนายกรสุขสะอาด